สวัสดีค่ะทุกๆคน ยายเล่าเรื่องรักการปลูก มื้อนี้มื้อวันหยุด ออกจากงานประจำเข้าป่าหาเห็ดกัน <laughs> ฝนตกหลายมื้อแล้ว ไปตลาดมื้อใดก็พ้อแต่เห็ด ไปตลาดมื้อใดก็พ้อแต่เห็ด อยากเก็บเห็ดค่ะทุกคน ก็เลยเข้าป่าหาเห็ดกัน เห็นว่าผู้ฮ้ายหน้าตาแบบนี้ ก็เก็บเห็ดได้กินได้ป่นอยู่เด้อนะ กายป่นพู้นละมื้อนี้ โชคดีแฮง เพราะว่ามาถืกมื้อเนาะ เป็นหยังคือว่ามาถืกมื้อ ป่าเห็ดน่ะอยู่ข้างๆบ้านนี่เอง บ่ได้ไกลบ้าน ทีนี้เขาเจ้าเนาะ คนที่เขาเจ้าเก็บเห็ดเป็นประจำนะ เขาเจ้าไปเก็บเห็ดป่าอื่น เพราะว่าป่านี่มันเกิดบ่หลายว่าซั่น เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยพากันไปป่าอื่น เจ้าของก็เลยเข้ามา อุ๊ย โชคดีแฮงนะ ถ้าเขาเจ้ามา คือสิบ่ได้ดอก เพราะว่าเป็นคนที่ตาบ่ค่อยดี ขนาดใส่แว่นตา <laughs> เวลาหาเห็ดก็จะหายากเนาะ เพราะว่าเป็นคนที่บ่เชี่ยวชาญในเรื่องของเข้าป่าหาเห็ดปานใด ส่วนมากก็เชี่ยวชาญไปตลาดเนาะ <laughs> ไปซื้ออยู่ตลาดเลยนะคะ รอบนี้ก็เลยเข้าป่าหาเห็ด มาไปเก็บเห็ดนำกันทุกคน แต่ว่าตอนนี้อยู่ในกะต่านั่นได้ประมาณหนึ่งแล้วล่ะ เพราะว่ามาแต่เช้าแล้ว เดี๋ยวเอาหน้ายายแก่นี่ออกไปเนาะ เบิ่งดอกเห็ดดีกว่านะคะ เบิ่งดอกเห็ดได้หลายแล้วล่ะ ได้หลาย ได้กายป่นแล้ว เป็นแกงแล้ว โอเค นี่คือผลงานเนาะ ไปเก็บเห็ดนำกันค่ะทุกคน พอเจ้าของมาเก็บเห็ดแล้วก็ม่วนเนาะ ก็อยากให้ทุกคนเก็บเห็ดนำ ป่าก็ค่อนข้างที่จะชื้นแหน่ ก็จะมีเห็ดเบื่อเห็ดหยังเนาะทั่วไป แต่ว่าก็มีเห็ดกินนำนั่นแหละ อุ๊ย ตาย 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 ล้ม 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 ป่านี่จะเป็นป่าเห็ด ป่าเห็ดเผิ้ง เป็นป่าเห็ดเผิ้ง บ่ฮู้ชื่อคือกันว่าเป็นเห็ดเผิ้งอิหยัง อุ๊ย หลายดอกเลย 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 ปกติแล้วบ่ค่อยเข้าป่าหาเห็ดปานใด เพราะว่าพูดถึงว่าเนาะ แต่กี้พ่อบ้านเพิ่นอยู่นำ เพิ่นจะเป็นคนเข้าป่าหาเห็ด เพราะว่าบ้านเพิ่นจะอยู่ ทางนี้จะบอกว่าอยู่บ้านโคกเนาะ ทางบ้านโคกเพิ่นจะฮู้ว่าเห็ดเกิดอยู่ไส ป่าเห็ดอยู่หม่องใด เพิ่นจะฮู้นะ แต่ว่าเจ้าของนั้นจะบ่ค่อยฮู้จักว่าเห็ดมันเกิดจั่งใด บ่เกิดจั่งใด ก็เลยบ่ค่อยเข้าป่าหาเห็ดปานใด ส่วนมากก็จะเป็นพ่อบ้านเพิ่นไปหามาสู่กิน บาดทีนี้ ตอนนี้เพิ่นบ่อยู่แล้วเนาะ พอดีเพิ่นบ่อยู่แล้ว อยากเก็บเห็ดบาดทีนี้ เพราะว่าไปตลาดมื้อใด พี่น้องฮู้บ่ว่าเห็ดเผาะน่ะ ว่าแม่นโลละ 800 900 พู้นเด้ ไปซื้อเห็ดเผาะมาให้ยายอยู่บ้านเพิ่นกินเนาะ เพราะว่ายายลาวมักเห็ดเผาะ ลาวสิเอามาแกง ใส่น้ำน้อยๆ ใส่น้ำเอาเจาะ ใส่น้ำยานางนำเนาะ เพิ่นสิมักแกงจั่งซั้น ผู้เฒ่าอยู่เฮือน บาดทีนี้ ก็เลยว่า ถ้าไปเก็บเอง สิเห็นเห็ดจักดอกบ่น้อ ว่าซั้น ก็เลยมา จะสังเกตเบิ่งเนาะว่า มาย่างเก็บเห็ดผู้เดียว มันจะมีอีกป่าหนึ่งที่อยู่ข้างวัดป่าคือกัน แต่ป่านั่นจะเป็นป่าที่แบบว่ามีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ แล้วก็มีเครือมงเครือไม้เนาะ ก็เลยย้านหลงป่า ก็เลยเข้าป่านี่ เพราะว่าป่านี่สิเป็นป่าที่แบบว่าเป็นแปน เป็นแปน แต่ว่าดีต่อใจแฮง ดีต่อใจ ดีต่อใจ มื้อนี้คนที่เก็บเห็ดเป็นอาชีพเพิ่นบ่อยู่ ได้เห็ดก็เลย มีเอื้อยคนหนึ่งมา ได้เห็ดว่าหั่น มันละอยู่เป็นจุ่มนะ มันอยู่เป็นจุ่มสี่ห้าดอกว่าหั่น เอื้อยเพิ่นมาเก็บเห็ดคือกันค่ะ มาเก็บเห็ดเหมือนกัน
เห็นแต่หัวมันโผล่นะ
สุดยอดมาก โอ้ ดอกใหญ่เลย
ดอกใหญ่
นี่แม่
คัดดอกน้อยมัน โผล่มัน นี่ดอกนี้ แม่นบ่
แม่น
สี่ดอก เขามองเดียวเป็นห้าดอก
กำลังงาม
พวกใบไม้มันมื้ออื่นเฮามาย่างเฮาก็เห็นอีกเลยนะ
มันเป็นสี มื้ออื่นย่างบ่ายนี่
นั่นแหละ มีอีก
มันเป็นสีอัน
ไปเบิ่งหม่องมื้อเช้าเฮาย่างบ่ทันละทั่ว
อิหยังก่อนล่ะ มันเป็นสีน้ำตาล มันก็เลยต้องค่อยๆย่าง เพราะว่าหันพอนั่งลงปุ๊บก็เลย เอ้า นี่ก็แม่น อันนี้ก็แม่น <laughs> นี่ก็ นี่ก็ดอกหนึ่ง นี่ก็สองดอกอะนะ ก็เลยนั่งต่อ แต่ว่ายังดีที่ป่ามันบ่รกทึบปานใด บ่เป็นตาย้าน เป็นป่าที่แบบสะอาดแฮง
ต้นยางเขาเจ้าเนาะ เขาเจ้าใส่ท่อยางเขาเจ้า เพิ่นว่าก็เป็นเห็ดปวกเนาะ น้องเอ้ย นี่เขาสิขึ้นทั้งภูนี่แปลนอึดเถิด
เดี๋ยวมันเจอแดดนี่มันกะ เออ พอแดดส่องนี่ เดี๋ยวดอกเห็ดกะพ้นใบไม้ขึ้นมาอีก มื้อนี้เป็นมื้อที่พอดีพอดี เพราะว่ามันบ่เฒ่า เป็นดอกเห็ดที่พอดีเลย แต่ว่าถ้าเป็นมื้ออื่นนี่คือสิแบบ คือสิเฒ่า สิแม่นที่ดอกใหญ่หลายขึ้น แต่ว่าก็สิเฒ่านะ ก็มื้อนี้เป็นเห็ดเผิ้งที่พอดีแฮง เสียดายบ่ได้ซื้ออันนั้นมาไว้ กินนูน กินนูนกับอันนั้น เห็น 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 กินนูนกับอันกุดจี่แหม
เออ สุดยอดเลย มันบ่ดอกมัน
สุดยอดเลย ซื้อมาแกงใส่เห็ดคือสิแซ่บ ยองยานางใส่ที่ดี ยองยานางใส่ขุ่นๆ แล้วก็เอาอันผักอีตู่ใส่หลายๆ ปุ้ย <laughs> มาเก็บเห็ดนี่รู้สึกว่าหิวข้าว
เห็นบ่เห็ดไข่
<laughs> มาเก็บเห็ดนี่รู้สึกว่าหิวข้าว แล้วก็
เป็นตาแซ่บ
เออ แล้วก็คิดว่าเป็นตาแซ่บ
เดี๋ยวสิพาหมุนป่า ใส่เลย มันถืกฝนเนาะ
แม่น
เมื่อวานบ่เห็นเพราะว่า
แต่ว่าดอกน้อยก็สิมีอยู่เด้อนี่ อุ้ย ตาย ตาย <laughs> ขาหัก
ขาหักซะแล้ว
เออ แต่ว่าอันแมงอิหยังก็กินมัน
แมงกิ้งกือ
เออ กิ้งกือกิน
เห็ดปลอดภัย
เออ
แม่นบ่
แม่น เพราะว่ากิ้งกือกินแทนแล้ว โอ้ ต้องไปหาป่าข้างวัดป่าซะแล้ว แม่น
อยู่บ้าน
อยู่หั่นก็เกิดบ่ เออ เห็นละ
ดอกแรกมันอยู่ข้างบนนี่นะ
โอ้ เพิ่นกำลังปลง โอ้ ข้อยสิบ่ได้มาเก็บเห็ดก่อนไปเฮ็ดงานบ่บาด
คันมาแจ้งๆ เพิ่นสิเห็น มามื้อนี้ก็บ่ได้จักเทื่อ
ลางานมาเก็บเห็ด
เออ แต่ว่ามาจั่งใดก็ คันมันขึ้นจั่งซี้มาตอนใดก็ได้กิน
เออ
มันสิพ้นไปได้ใบตองมันก็สิเริ่มยุบ
แม่นๆ แต่ว่าตอนนี้
คันฝนตกอีกหน่อยหนึ่งบ่นะ สิมาใส่เจ้าสิเห็นหมู่ตัวนี้ มันสิเก็บกัน
ต้องใจเย็นๆ <laughs> การเก็บเห็ดคือการทำสมาธิ
เย็นเกินข่อยบ่มีได้อยู่นี่เก็บเห็ด
แม่น การเก็บเห็ดคือการทำสมาธิ ฮะ
เหยียบนะน้อง เห็นไหม มันมีสองคนเนี่ย นี่ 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 ขึ้นมาทางนี้ นี่ แต่ยังไม่เห็นก็เห็นเลย บ่แม่น หาเบิ่ง เห็นแล้วบ่
บ่
แต่ข่อยยังเกือบยัง เออ
รู้สึกตื่นเต้น หันใจบ่อิ่ม <laughs> คุณมาเก็บเห็ดวันนี้คุณรู้สึกยังไง รู้สึกตื่นเต้น จนหันใจไม่อิ่ม โอ้ บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้หลายปานนี้
ฝรั่งชอบตา
ไม่คิดไม่ฝันจริงๆ อันนี้เห็ดไข่ เห็ดผู้ใดก็คือเห็ดไข่ ฮะ
จะมาเบิ่งอยู่ที่นี่งาม
เห็ดผู้ใดก็คือเห็ดไข่ เห็ดไข่ก็คือเห็ดผู้ใด
เห็นบ่
โอ้โห
กำลังงาม
เยี่ยมมาก
เยี่ยมมาก เพิ่นตื่นเต้น
หันใจบ่อิ่ม เพราะว่าเห็ดหลาย ตื่นเต้นกับเห็ด มันเห็ดเถาบ่ โอ้ ไม่ใช่ ใบไม้
ถามมาหยังคือบ่เอา
ไม่ นึกว่าใบไม้ นึกว่าเห็ด
ถามมาหยังคือบ่เอา
นึกว่าเห็ด
นั่นคือบ่เอา นี่คือบ่เอา ตีซะเลย นี่เห็นบ่
เห็นแล้ว
นี่เห็น
เห็นแล้ว
เออ เห็นแล้ว
แต่ตื่นเต้นมาก
บอกว่ายุงนี่ติ เออ เอาไปยุงอยู่ ตื่นเต้นกับมัน มันซ้อนเนาะ
นี่นะ อ่อนซ้อน
นั่นดอกหนึ่ง
อันนั้นบ่เห็นอีหลี
นั่นย่างไป ไกล
เอาดอกนี้คือไม่เห็นจริงๆ
เออ น่ะ เห็นบ่
ไม่เห็น
เดี๋ยวไปอีก
โอ้ เห็นละ โอ้โห สุดยอดสายตา <laughs> มีแต่เห็ดรุ่นอนุบาล
พุ่นนาง
โอ้ เห็นแล้ว มันต้องนั่งดู
โอ้ย ยืนก็เห็นดอกเธอ
ไม่ยืนไม่เห็นไง
นี่เห็นบ่
เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เออ
เห็นแล้ว มันต้องนั่งจึงเห็น เออ อันนั้นเห็นละ โอ้โห สุดยอดมาก
บ้ากันอยู่สองคน
<laughs> เหงื่อ
เอาเหี่ยซะละ
เหงื่อออกบ่ เหงื่อออกตาละ
แสบตา เริ่มฮ้อน
เพราะว่าเห็ดเยอะมาก
โอ้ย ผู้ใดบ้าคือเฮา
เขาเจ้าไปเก็บดงใหญ่มั้ง เห็นเขาเจ้าเว้ากันนะ
เขาเจ้าบ่ว่ากัน สวนนี้เขาเจ้าบ่กล้าเข้า เจ้าของเขาหวง
บ่
เจ้าของเขาบ่หวงดอก พี่น้องเขาเจ้าหวง เขาบ่สนใจ
บัดนี้เจ้าคือมาบัด
เอ้า จะมาที่ไหน เขาบ่สนใจกันเลย เจ้าของที่เขาบ่ว่าเด้ แต่พี่น้องเขาเว้า พี่น้องข้างๆ นั่นนะ พวกที่ไม่เก็บเห็ดเขาหวงเนาะ เขาหวง เขาสิเก็บผู้เดียวเขา
โอ้โห สุดยอดมาก ไผเคยมีประสบการณ์การเก็บเห็ดจะเข้าใจเนาะค่ะว่า ยิ่งแดดกำลังเริ่มออกปานใดนะ เห็ดมันจะเริ่มม่มใบไม้ขึ้นมา เห็ดมันจะเริ่มออก โอ้โห เมื่อกี้จน มื้อนี้จนเหงื่อไหลไคลย้อย แต่ว่าได้เยอะเลยนี่ ฝีมือการเก็บเห็ด ก็พอใช้ได้อยู่ ฮะ เออ แม่นอีหลี แฮ่งเก็บแฮ่งม่วน เพราะว่ามันมองเห็นดอกเห็ดอยู่เรื่อย เวลาเข้าป่าเนาะ ถ้าบ่ใส่เสื้อแขนยาวนี่บ่ได้เด้อพี่น้อง เพราะว่ายุงหลายหลาย ยุงเยอะมาก บางคนเขาทนบ่ไหวเขาก็จะกัดยุงที่จ่อหน้าจ่อตาใส่เนาะ เขาเจ้าก็สิเอาผ้าคลุมหน้าคลุมหยังไป แต่ว่าเราก็บ่คลุมดอก เพราะว่าเราหันใจบ่ออก <laughs> เราก็จะใส่ธรรมดา แต่ว่าก็เหงื่อไหลไคลย้อยไปคือกัน เหงื่อไหลไคลย้อยไปเหมือนกัน
ลงมดเข้ามาคือกันนะจริง
มดคันว่ะ มดคัน มด นี่ไง เดี๋ยวขอเอาดอกนี้ก่อน วังเช้าก็ย่างกายมาเทื่อหนึ่งแล้วเด้ มันก็ออกนำก้น
เอาเนี่ย มีได้เอาบ้าง
เออ เห็น นี่ กันยังล่ะ ก็ยังว่า วังเช้าก็ย่างกายมา แม่น มันก็จะขึ้นเรื่อยเนาะ เพราะมันใหญ่ มันเป็นเห็ดที่ใหญ่เร็ว
มันใหญ่เร็ว สายตาเขามันบ่ถึง เห็นไหม
เออ
สายตาเขาบ่ถึง มันก็พ่นแดดพร้อมอะนะ
สองดอกพุ้นเด้อแม่
นั่นแหละ
นี่
พ่นแดด มันถืกแดดมันไม่ขึ้นนะ
แม่นนั่นล่ะ มันถืกแดดมันก็จะแบบว่ายืดหาแดดไว้
ยืดหาแดดไว้
เออ วนไปวนมาอยู่นี่แหละ วนไปวนมาก็จะเต็มตาแล้ว บ่ได้เว้าเกินความจริงเด้อนี่ กำลังสิเต็มตา ก็ยังว่าบ่ได้เว้าเกินความจริงเด้ กำลังจะเต็มตาเลย
แม่น
วนไปวนมาแบบว่า
ตานี่ว่าแม่นตาน้อยๆ เด้
ค่อยๆ หา
ตาลึกอีกต่างหาก
ผู้ใดที่บ่เคยออกกำลังกายต้องมาย่างเก็บเห็ดนี่ล่ะ <laughs> มาย่างเก็บเห็ด เหงื่อไหลไคลย้อย ย่างกลับไปกลับมาวนไปอยู่นี่สิประมาณ ถ้าเอาระยะทางมาต่อกัน ตอนนี้คือจะฮอดร้อยเอ็ดแล้วล่ะ จากยโสถึงร้อยเอ็ดละ บ่ได้เก็บไปขายเด้อ ขอบอก ไม่ได้เก็บไปขายนะคะ วันนี้วันหยุด ไม่ได้ทำงาน ไม่ได้อยู่เวร ก็เลยเข้าป่าหาเห็ด สิเก็บไปแกงกินกับคุณยายอยู่บ้านนะคะ สิเก็บไปแกงกินกับคุณยายอยู่บ้าน ไม่ได้เก็บไปขายอะไรนะคะ เห็นแล้ว แม่นความเพิ่นว่าอีหลีแล้ว นี่กะดอกหนึ่ง นั่นกะดอกหนึ่ง ซี้นะ
แม่น
แม่น เอาขาเพิ่นออกนำ เอื้อยลาวบอกว่าให้เอาตรงนี้ไว้ ดอกเห็ดจั่งสิได้ขยายต่อไปว่าซั่น มื้อกี้ก็เลยคุยกับเอื้อย ลาวบอกว่า เห็ดมันจะขยายได้หลายขึ้นก็คือสปอร์นะคะทุกคน สปอร์มันสิอยู่ใต้นี่ นี่แหละ เชื้อเห็ดจะอยู่ใต้ เชื้อเห็ดที่เป็นสปอร์ที่ขยายพันธุ์ออกไป มันจะอยู่ข้างตรงนี้ค่ะ จะอยู่ตรงนี้ เลาะๆ ดอกมันเนาะ ก็เลยบอกกับเอื้อยลาวหั้นว่า เอื้อยน่ะเข้าใจผิดเด้อ ว่ามันบ่แม่นว่าสปอร์เห็ดมันจะอยู่ตรงนี้จั่งซี้นะ แต่สปอร์เห็ดจะอยู่ตรงดอกมันจั่งซี้นะ โอเค ไป ไปอีก ไผบ่เคยออกกำลังกายเด้อพี่น้อง มาย่างเก็บเห็ด เทิงฮ้อน เทิงอ้าว เทิงเหงื่อออกสะๆ แต่ว่าก็ยังใจสู้ เพราะว่าเหลียวลงไป อุ้ย เห็ดกำลังเต็มตะกร้า ก็ใจสู้ใจเอาตั๊วเนาะ ฮ้อนปานใดก็ทน อ้าวปานใดก็อด ยุงหลายปานใดก็บ่หวั่น เก็บต่อไป <laughs> แล้วไปถึงบ้านก็สิไปยองยานางขุ่นๆ แกงแซ่บๆ แล้วก็สิเอิ้นทุกคนมากินนำเด้อ เห็ดออกจากป่าใหม่ๆ ล้างสะอาดสะอาด แกงดีๆ เสียดายมื้อวานนี้บ่ได้ซื้อกินูน บ่ได้ซื้ออันแมงกุดจี่ไว้เนาะ เพราะว่าแกงเห็ดต้องใส่กินูน ใส่แมงกุดจี่ แล้วก็ใส่ผักอีตู่หอมๆ แซ่บละบาดนี้ ดึงหูบ่ออกพู้นแหล้ว ย่างวนไปแล้วก็วนมา เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาทุกคน เพราะว่าเหมือนกับว่าเห็ดมันออกมาเรื่อยๆ หรือเรามองไม่เห็นก็ไม่รู้ อ่ะ โอเค
ขนาด
โอ้ย
แต่มันหลาย เฮาเหลียวบ่เห็นเนาะ มันคาใบไม้มากกว่า
แม่น
มันมีออกตลอดพร้อมกันเลย แต่เฮาเหลียวบ่เห็น
แม่น ใบไม้ทับไว้
พอถึงแดดมันก็พ้นใบไม้ปั๊บเลย
โอ้ ทำยิ่งกว่ามาออกกำลังกายอีก เหงื่อแตกสะ
เดินจงกรม
เออ ทำสมาธิ เพราะต้องดูดีๆ ถ้าดูไม่ดีก็จะมองไม่เห็น ดอกเห็ด โอเค เอาดอกนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็มาเอาดอกนี้ โอเค
มันก็อยู่เป็นแปลงอยู่
แล้วเราก็มาเอาดอกนี้
มันห่างกันไกลเลย
เราก็มีฝีมืออยู่นะ เก็บเห็ด <laughs> พอได้กินอยู่
นี่ก็ไม่ได้ดอกนี้นะ เห็นแล้ว นี่ เห็นไหม เห็นไหม
เนี่ย อันนี้บ่เห็น
หาเบิ่ง
โอเค
จ้างกันนี่แหละ แม่นเดี๋ยวได้ก็เหยียบดอก
แม่กำลังหาอยู่
พ่นๆ เอา เห็นแล้วบ่
แต่ดอกนั้นเห็นอยู่ แต่ดอกนี้ไม่เห็น ไหน
เห็นแล้วมั้งค่ะ อยู่แถวนี้แหละ เป็นดอกน้อย หัวมันสุกขึ้นมาอยู่ เห็นบ่
ไม่เห็น
ยกกระตาขึ้นก็ดู
ใบไม้บัง
มันบังอีกแล้ว เห็นบ่
แต่มาเอาดอกนี้ดีกว่า โอเค ดอกนี้เราเห็น
เจ้าของเหยียบ
เอาเหรอ
นั่น
โอ้ เราเหยียบจนพัง <laughs>
ว่าติ มันคือสิบ่เห็น
โอ้โฮโดนเหยียบ <laughs> โอเค
เหยียบจนเละมันก็สิเป็น
<laughs> เรามองไม่เห็นเนาะมันดอกเล็ก
หัวได้
<chuckles>
ดอกน้อยๆ
เขาดอกเล็กเนาะเราก็มองไม่เห็น
สี่ตา
<laughs> สี่ตาแต่ว่ามองบ่เห็น ถึงจะแปดตาก็มองบ่เห็นเด้แม่
จักโมงจักยามเลย ก็สิ5 โมงเช้า มาเป็นชั่วโมงเลยเด้เนาะ
แม่น
เขาบ่ได้ออกจากสวนนี่เลย มันยาวเป็นชั่วโมง
มีสวนใหม่อีกอยู่บ่
บ่ มีอยู่ที่ทางพุ่นมันที่ข้านไปเห็นมันยากแต่มันก็บ่ค่อยออก ฝนบ่ชุ่มมันบ่ออก ฝนชุ่มมันออกมันสิพาไปเรื่อยๆ
ได้เกือบเต็มกระตา เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้ว เราจะกลับบ้านกันแล้ว แล้วเราก็จะไปล้างเห็ด แล้วเราก็จะแกงเห็ดแซ่บๆกินสวย ไผว่าง ขับรถเร็วๆเด้อมากินนำกันนะคะ มื้อใหม่จั่งมาใหม่อีกเนาะบ๊ายบาย มาเก็บเห็ดนำกันนะคะ